บา นี้ นายตอนนี้ บ่รับบวชแล้วแนวใดๆก็ได้ว่าเทศฉลองสาธารนะคณะญาติพี่น้องได้มาล้อมว่ารับฟัง อิมนะละยังแต่ตอนท้ายท้ายวิญญาณสร้างอำนวยพร นะละเอิ้นเอาขวัญลูกหลานเจ้าภาพงานวันนี้มีศรัทธาดอกหนักแน่นบอกคอนเขียนดอกไว้วันเป็นนาอัศจรรย์นะจังว่าพี่น้องและน้องได้มาพร้อมว่าพรำมวลเอิมนะ ละจังแม่นดีเลิศล้วนนั่นเป็นส่วนทางกุศลนะให้เกิดผลมหาศาลบอกพ้นดอกคุณคำนะนำเอาดวงวิญญาณ เจ้า คุณเมียประกอบจันไม่ไปสวรรค์ดอกสัน สี สาธุเด้ออยู่สุขาวดี มีแต่ของทิพย์ล้วนเป็นม้วนเข่าเครื่องกิน รักษาศีลกินทานเบิดทรง หนุน บุญคำ เมียประกอบจันไม่ เออ เมียประกอบจันไม่เอ่ยให้สวง น้ำวิญญาณ เจ้า เมียผู้ตายอย่าได้มาเป็นห่วงเด้อเมียเด้อ ปัญหายังทั้งปวงลูกหลานโนสิคอยแก่แม่เจ้าอย่าห่วงใย ไปสา เด้อ แม่ประกอบจันไม่เอ่ยต่อจาก นี้ คงเหลือแต่ความหลัง โน เมโน ความดียังอยู่ในใจ ลูกบ่ลืมลง ได้ แม่ตายไป ก็คงไกลแต่เพียงร่างคำสั่งสอน ลูกจำจือ แม่เอ๋ยแม่ถือว่าเมืองสันฝ่ามาเอา เจ้าเต้าคืน บ่อนเคยยืนมองเคยเว้า มองแม่เจ้าเคยนอน แม่ประกอบเอ้ยสิจำไว้ ในใจ เปรียบไว้ คือหั ไทย ให้วิญญาณแม่สบายถึงสวรรค์สันฟ้า วิมานกวงอย่าห่วง ใหญ่ โอ้ ว่าแสนเสียดาย แม่ มาตาย เศร้า สลด โอ้ว่าแสนรันทด อยากเห็นแม่ คงไม่เห็น ในชาตินี้ชีวิตแสน รำเค็ญ กรรมบริเวณก่อสร้าง แต่ปาง ใด แม่ประกอบจันไม้ไปละเด้อ ลูกเต้า ให้เจ้า หากเพียงการคำเอ่ย ละมี แนวใด ให้ใครจา อย่าสุภา โล เบา แม่เฮาตายนบไปแล้วพี่หักน้อง น้อง หักพี่เด้อคำเด้อ สร้างคุณงามความดีให้ทำบุญ ญาตินามอุทิศให้แม่ผู้ตาย ว่าสา ธุสา ธุเด้อ ดวงวิญญาณแม่ประกอบจันไม่ แม่ เอ๋ยแม่สาตัวเด้อ ให้สุขยิ่ง สวรรค์โลกดอกมีจริงให้แม่เนา เด้อ อยู่ คุณ สวรรค์ฟ้า ทิพย์เวมาน เอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ย นอ สาธุ ใส่ละย่อมแม่ฝ่ายผู้แขนที่เฮ็ดไป เอามาแจกกันเด้อลูกเต้าพี่น้องเฮาปุละซีเซนเด้อ แจกกันไว้บัดนี้สิเอิ้นขวัญลูกหลานเจ้าภาพ ให้อยู่ดีมีแห้งแจกกันปุละซีเซน หยิบเอาเจ้าของแล้วก็จังยื่นไปให้ผู้อื่น บัดเอิ้นขวัญเดี๋ยวหอดหมองผูกพระอาจารย์เบิ่นสิบอกจังลูกมาผูกผูกพระก่อนธรรมาสละเส้นละเส้นละเส้นเส้นที่สี่ก็จังผูกกันลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งขอนิมนต์ครับ
บัด นี้ เอาละใน ตอนนี้ พอแต่จบครบถ้วนประมวล ก่อนชีอ่านทรงเอาดวงวิญญาณแม่เฮาเสร็จเรียบร้อยตัวคอยเสียนควัน เอื้นเอาขวัญแม่สายยุนแม่สมยศโยมบัญญัติโยมอนงโยมสายยันโยมจิรวันข่อยนี่แล้ว ว่า มา ยื ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปตกน้ำก็ให้พากันออกขวัญเจ้าไปตกหมอกก็ให้พากันลวกขวัญเจ้าไปตกหูก็ให้พากันพ้น ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่สนน้ำห้วยแก้มปู ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่หูแก้มกบแก้มเขียดขวัญเจ้าอย่าได้ไปเขียดให้แก่พี่พามพาได้งามให้ท่านแก่พามเถา เขาดงใดเดินทางไกลลำบากไปทรงสากพี่พามข้าน้ำหักเต็งบาลมกุบขัวกังไพคอยอดไปถึงป่าสาเพศพี่พามกลางไพหิมมาเวทไก่เล่าเขตแดนดงกลางดงดอนหลับลังทำฝั่งน้ำเพียงคอกะหยอลุงพามไปหอดฟังกุนขี่ทางเสสวนไก่พา กันว่า มาเยือ ขวัญเอ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญคณะท่านเจ้าภาพผู้มาฟังเทศน์ให้มาอยู่ในเนื้อในคิงเด้อขวัญให้ให้แลนหนีขวัญดีให้แลนเข่าเด้อ
เออ คันขวัญเจ้าบ่มาแล้วจังว่าคันขวัญแม่สายยุนคันขวัญแม่สมโยชน์โยมบัญญัติโยมอนงโยมใส่ยันโยมจิรวันเจ้าภาพข่อยนี่แล้ว คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้ามันสิขาเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้าเมษาต้นปีใหม่แสงพระอาทิตย์แห้งไหมแมงไหมแห้งตอมฝูงนกน้อยกี่กลางสังกาเขากะพา กันมางามล้อมอ้อมอ้อมอูละอุกอูตัวเวห้องหำเขากะพากันห้องหำให้เสียงก้องว่าตัวเว ตัวเว ว่า มาเยือ ขวัญเอ๋
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาหาลูกหลานแม่ประกอบนี่เด้อ
เออ มีอยู่ที่ขวัญลอตเตอรี่
มาหาพ่อบัญญัติเด้อ
มีแต่น้อยมันมาบัดลันยาน
โอ้ยสาธุกันมีกับเข่าหมอพามน้ำเด้อ
กะสิเข้าอยู่ดอกขั้นใดนี่เดี๋ยวมาเทศอีกแท้ละย่านแต่สามมือพุ่นละแต่ว่าองค์หนึ่งสิบ่มา
โอ้ดีกันแน่เนาะ
องค์ไหน
แม่น
เออเทียดสองธรรมาสรถเฮา
เอ้ากะแจ็คแล้วมันมีองค์หนึ่งว่าจะ
แมนอยู่
บ่เป็นหยังดอกพ่อบัญญัติเพิ่นสิม่นอยู่ดอก
วันยัดอย่าว่ากันวันยัดอยู่ ยัดก็เพราะว่ายัดวันยัดอยู่
บัดนี้ลูก
จะเป็นเว้าสั้นคือสีเกตเลยโถ่เว้ย
ได้ยินว่าจังซั่นเนาะ
บัดนี้ลูกว่าผูกแขนได้แม่เด้อธรรมาสละเส้นละเส้น
ผู้แขนไผ่
ผูกแขนพระนี่ไหม
ผาดเอาซะไฟจีซอด
เออพาดเอาไฟสีซอดลืมบอกเพิ่น
ยันมันสู้กันพูดถือไม้ปัจจุอ๋อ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 ปัจจุบันเป็นอย่างขึ้นลูกข้อดีแต่ไฟดูดเลย
เออพาดเอาก็ได้ดอกเด้อแม่เด้อ เออ แล้วจังว่าเออให้เจ้ามากินปิ้งปลาหมึกตัวทอข้อมาให้เจ้ามากินปิ้งปลาปากละตัวทอหัวเหือให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือละตัวทอแผ่นแป้นว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย น้ำเพียงอึกก็ให้เจ้าคอยยังบาดว่าน้ำเพียงฟังไก่เจ้าคอยลอยน้ำท่วมผู้ท่วมผาให้เจ้าขี่เหือไม่ เงียวบาดว่าหลวมพัดไม่โอหิวขวัญเจ้าให้คอยพายว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย แล้วจังว่าขันขวัญเจ้าบ่มาบาดว่าหอดเดือนหกฝนตกลงมาจนจนขวัญเจ้าภาพเจ้าสิไปอยู่สนสาลาเฮือนไต่ปองลอไผเดนอสิมาปอนเข้าป่าปิงปอนใส่มือว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยหอดกลางให้อย่าได้สนปลาค่าหอดกลางนา อย่าได้สนปลาเขาหอดเงาไม่อย่าได้ทอดหลังนอนมามาทอนเจ้าอย่าได้สนทานเจ้าอย่าได้ยันเพียดพีพามว่า มาเยือ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ๋ ย
ขวัญพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตื่นเสียงอิมัตนีมันหายแม่มันก็มาเด้อขวัญหายแล่นหนีขวัญดีให้แล่นมาอายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อ เป็นโฮมโพโฮมไส้ของลูกของหลาน
แล้วจังว่าขวัญแข้งก็ให้มาโยแข้งนาลีหลุดลีลาขวัญขาก็ให้เจ้ามาโยขานาลีหลุดลีลายให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางขึ้นนำนำให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคำเนี่ยเนี่ยให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแกนให้เจ้ามาอยู่แทนหลังเพ่งให้เจ้ามาอยู่เตียงโอแก้วมีทั้งศาสตร์ผืนกว้างปูนอนมอนมนหัวไหลซ่อนเสือปักพื้นเหนือหัวแดงไม่ลำแปงปักลิ้วประดับแก้วอยู่ดีมีเสียเสบ่เศร้า อยู่ทางเจ้าเนานอนฝนสิตกเจ้าก็จะได้ดุงไปหน้าฟ้าสิห้องเจ้าก็จะได้ดุงไปไกลควันก่อนเสาเจ้าต้องไปขี้ไฟลุกแต่ป่ามาเอิ้นลุกแต่สวนมาบ้านขวัญเจ้าขี้ข้านให้นอนอยู่มีแห้งเขียงแข้งพงเป็นหากประดับแก้วอยู่ดีกะหอกพงเป็นเขาขวัญเจ้าอย่าได้หนีหมากเน่าหวานดังน้ำตาลอ้อยขวัญเจ้าอย่าได้หนี บาดว่าขวัญเกตเก่าให้เจ้าใส่กระจมคำกระจมคำงามกะลงมาเลือนลางบาดว่าขวัญคิ้วขวัญปากให้เจ้าเสียบของเป้าคุยว่ามา เยือ ขวัญเอ๋ย มาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเอ๋ย ว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าบายเอาไฟแก้วมงคลปุ่นความดีดูอาจผูกแขนลาดแขนลานว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย แล้วจังว่าบัดนี้ผูกเบื้องซ้ายไก่ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาไก่ขวัญเจ้าอยู่ตั้งแต่นี้เมื่อนาให้เจ้ามี อายุยืนยาวจะได้สั่น อมันให้เจ้ามันปั้นงำเข้ากวงมันให้เจ้ามันปั้นข้างหมูเถื่อนมันให้เจ้ามันปั้นเครื่องสั่งโฮงมันให้เจ้ามันปั้นปวงสร้างลอมันให้เจ้ามันปั้นก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปั้นแผ่นหินดานใหญ่เพียงคออย่าได้หักใหญ่เพียงหลักอย่าได้โคนอย่าได้มนเหมือนโต อย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเสียสีให้เจ้าภาพพร้อมด้วยโยมมาฟังเทศในมือ นี้ ให้เจ้า มี อายุยืนยาวหอดหอยแก่หลานน้อยทุกตุนทุกคนทวันเถือน ว่าโยมเอ้ยโอ้ยแม่สายยนเอ้ยเอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดนี้ พอดีขี้คันว่า
ว้าย เบิดเลยบัดนี้เบิดเลย ไม่เห็นแต่มูนาลาแต่บัดนี้
เบิดหยัง
โอ้ยคำมันถึงแล้ววันที่หนึ่งอีหลีสิได้มาสามมาเนาะสิบ่ได้มาแต่องค์อยู่กลางบ่เนาะบัดนี้
เอ้า เป็นหยังคือสิบ่ได้มาห้องจะตาสวดปานปานนี่แหม
ห้องก็สิไม่หยังบัดสิว่าละว่าเอาละเนาะตอนนี้พอดีขี้ข้านว่าละว่าเนี่ยเว้ย
เอา มันกะข้องกะจองกันอยู่เด้ล่ะ
สองละเด้มาสองเที่ยละเด้เที่ยสามนี่เพิ่นสิคืนฮอดบ่เอา
เอา มันกะซ้ำ
เอาคณะอื่นได้ไปหยังคณะขี้ข้านว่าน่ะมาสองเที่ยน่ะเอาคณะใหม่เพิ่นสิว่า
มันดีได้คันว่าขี้ข้านว่า
มันดีจังไหน
พอบัญญัติเพิ่นจังจำได้
จำจังไหนฮะนี่
พอ เจ้ามนต์คณะใดมาเทศเห็นบอกว่าครับกี่นี่เจ้ามนต์คณะใดมาเทศให้เจ้าว่าจังสี่เด้อพอเด้อ
เออ เออ
คณะพระครู่ว่า พระครู่อย่างว่าซื้อเพิ่นคือจำยากพระครู่ขี้ข้านว่าว่าจังสี่เด้อพอเด้อ
โอ้ยหมู่หมู่บ่ได้ว่าก็ว่าหมู่ว่า
เอากับ
พระขี้คร้านว่าเนี่ยก็บอกว่าพระครู่บ่ได้ว่าเด้อ
เอา
โอ้ย
กับพระครู่ขี้ข้านว่าตัวเนาะ
จะแม่นจะแม่นเว้าเป็นตานายก็ว่าอันใหม่แน่
น้อยเพิ่นสิว่าขี้คร้านโทรเด้
เออเพิ่นก็ว่าสิโอ้ยขี้คร้านโทษบ่ม่นดอกเพิ่นก็สิว่า
เออ
นั่น
เอาขี้ข้านว่าออกเอาหยังใส่บัดนี้
เออ เอาไหมเอาอันใหม่ใส่ เอาละเนาะตอนนี้พอดีสิจอดท่า
โอ้ยเป็นน้ำมันเด็กแต่ได้ขี้ข้านว่าเลยออกมามันมันปากมันเปิ้น
บ่เดือดอกกระซับงานก่อนนั่นล่ะ
กาแฟมันขวำใส่
โอ้ยความใส่มันเกี่ยวกันหยังเดี๋ยวนี้
เอามันขวำใส่บอลเอาละเนาะตอนนี้พอดี
โอ้หนังสือมันเลยเลอะ
แมนพอดีกาแฟมันก็ขวำใส่พอดีเนาะก็เลย
โอ้
ตื้มเอาเองเลย
โอ้ยก็นึกว่ามันว่ามันขวมใส่เจ้าของเพิ่นเอามาถวายนี่สะดอกเฮ็ดจังไหนจะมาให้กาแฟขวมใส่
บอ
เอาเข้าใจผิด
โอสิจอดท่าเนาะ
สิจอดท่า
เอาเออเออเอาว่าไม่ก็ได้ดอกพ่อบัญญัติบัดนี้สิจอดท่า
ว่ามันถือว่าบ่ถือแกงไม่ตีค้อนมาโหลดตีค้องมาโหลดได้ไหม
โอ้ย แม่แกล้งกับแกล้งไปพุ่นเด้อ
แกงมานี่กะสิห้ามกะสิวี่ไปพุ่นแล้ว
ว่าอยู่มือ เออ